ใดๆแล้ว คนโก้ ปากกับใจไม่ตรงกันจ้า คือสมน้ำหน้าเขาเรื่องประตูหนีบ แต่สีหน้านาง บุ๋มยังออกจากวัดไม่ได้อยู่เลย บุ๋มยังอยู่วัดนะทุกคน บุ๋มธรรมะธรรมโมนะจ๊ะ ธรรมะธรรมโมอยู่เด้อ ยังไม่ออกจากวัดจ้ะ ดูคนปากกับใจไม่ตรงกัน หน้ากล้องกับหลังกล้องเป็นยังไง เสียดายนิ้วไม่หัก จ้า เสียดายนิ้วไม่หักนะทุกคน อันนี้อยู่ต่อหน้ากล้องจ้ะ
กิดอุบิเหตุมือผมไปโดนประตูแล้วประตูมันก็เลยหนีบมือครับ แต่ตอนนี้มันก็จะหายแล้ว ไม่รู้จะหายหรือมันจะหัก
ไม่ระวังไม่ระวังเองปกติมันจะโดนตั้งแต่ตอนแห่แล้วแต่ว่าไม่ระวัง
แต่ตอนนี้โดนนิดหน่อยครับ แค่เป็นแผลนิดหน่อย
เสียดายไม่
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า ไปโรงพยาบาลเลย ไม่เข้า
แต่มันจะดูนี่แล้วมันจะเจ็บเจ็บ
เอามา มามามา เออมันไม่มีประโยชน์เห็นไหม ผมถอดออกแล้วซื่อๆ
กำลังจะเป็นพระเลยตอนนี้กำลังจะห่มจีวรกำลังจะไปเป็นพระแล้วครับกำลังท่อง เอาปิดสับ
เกิดอุบิเหตุขึ้นพระท่านปิดเพราะว่าเราเสียงดัง ข้างหน้าเสียงดังผมไม่ได้พูดอะไรเลย ปวดแล้วกำลังจะปวดได้เข้าเฝือกปะเนี่ย บอกแล้วไปหาหมอ ปฐมพยาบาลดู ต้องรอบวชน้องให้เสร็จก่อน ตอนนี้นิ้วกำลังจะหักครับ
ทำไมนะ
นิ้วผมกำลังจะหักแล้ว
โอ้ยเมื่อกี้บอกว่าไม่เป็นไรอยู่เลย
ตอนนี้ผมไม่สบายแล้ว
มันบวมกระแทก
นี่ครับ สองท่อนนี่มันหักเป็นแบบนี้สองท่อน
น่าจะได้ตัดช่วงนี้เลย
เสียดายว่ะ
เสียดายอะไร
เสียดายบ่หัก
นี้เรามาดูหลังกล้องคำพูดกับการกระทำมันขัดแย้งกันมากเลยนะสองคนเนี้ย ทั้งนุกทั้งปายเนี่ย ปากไม่ตรงกับใจ ปากแข็ง อยู่ต่อหน้ากล้องอีกอย่าง หลังกล้องอีกอย่าง อันนี้หน้ากล้อง แพมถือกล้องจ่ออยู่ไง คือแบบเล่นทำเป็นเนียน สมน้ำหน้ามั่งอะไรมั่ง สมควรนิ้วน่าจะหัก นิ้วน่าจะแตกนู่นนี่นั่น สารพัดจ้า คือแบบว่าต่อหน้ากล้องไง อันนี้ต่อหน้ากล้อง คนปากกับใจไม่ตรงกันนะ นี่หลังกล้อง ไม่มีกล้องจะลืมไปว่า ไม่มีกล้องแพมแต่มีกล้อง FC เยอะมาก มีบ่นมีบ่นนู่นนี่นั่นบ่นเขาเอานิ้วให้ดู ไม่ได้ห่วงนะ อันนี้ไม่ได้ห่วง ตอนแรกสมน้ำหน้าแบบจำได้ แล้วนางก็บ่นโก้ขี้บ่นมากทุกคน มีแอบเป่า อันนี้หลังกล้องจ้า จะเป่าหายทันที นี่ไม่ได้ห่วงนะ นิ้วน่าจะหัก นี่พูดบ่นเขาต่อหน้ากล้องอะ่ะ สมควรนิ้วน่าจะหัก ต่อหน้ากับหลังกล้องนี่ ไหนเป็นงี้คนโก้
มันอิ่มความสุขจนล้นออกปากอยู่แล้ว นอนตะแคงยังไม่ได้เลย มันจะไหลออกทางหู